สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านหนองผึ้งครับนี่ก็ อนุโมทนาบุญนำกันนะครับเด้อ นี่ก็คือเทปูนนะครับรอบเมรุ วัดอีสานบ้านหนองผึ้งครับ นี่ครับ ญาติโยมนะครับชาวบ้านบ้านหนองผึ้งครับก็มาซอยกันเฮ็ด ซอยกันเคลียร์ครับเฮาบ่ต้องจ้างสร้างครับพี่น้องมาซอยกัน เพื่อที่จะ เทปูนนะครับรอบเมรุนะครับ ให้แล้วขอบคุณอนุโมทนาบุญไปยัง คณะ ผาป่าที่ได้จัดผาป่ามานะครับก่อนหน้านี้ รวมทั้งชาวบ้านหนองผึ้งนะครับแล้วก็ญาติธรรมหลายๆนะครับ หลายๆท่านนะหลายคนนะครับที่อนุโมทนาบุญนำกันนะครับเด้อนี่ครับ เทปูนรอบเมรุวัดป่าหนองผึ้งครับ นี่ก็รถเริ่มเทแล้วครับนี่เนื้อที่ประมาณ หนึ่งงานนะครับกับหก สิบตารางวานะครับเกือบเกือบเกือบครึ่งไร่ครับ ครับ ใส่งบประมาณอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นนะครับ นี่รถกำลังมาเทแล้วครับ อนุโมทนาบุญนำกันนะครับเด้อ ครับพี่น้องนี่คือ เทปูนรอบเมรุครับเป็น คือว่า ทั้งหมดสามสิบ สามคิวครับสามสิบสามคิว นะครับประมาณหกเจ็ดหมื่นนะครับ เป็นอันสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ นายสั่งเหมือนกัน นี่ครับลงงามแล้วครับถือว่าเป็นคัดแล้วครับนี่ รอบสุดท้ายแล้วครับ งามครับงามไง พื้นที่นี่ประมาณ อ่า ร้อยเท่าไหร่ก็สร้าง ร้อยจากจากจากตารางว่านะ ประมาณเท่าไหร่
สี่ร้อย หกสิบสี่
ร้อยหกสิบสี่ป่ะ
เออสี่ร้อยหกสิบสี่ตารางละตารางเมตรละ
เออ นี่ครับง่ายเลยแหละครับสี่ร้อยกว่าตารางว่าครับ ตอนนี้ก็เริ่มคัดแล้วครับนี่ ฮะ
ครับเอาเมนออกชิดชิด
กว้างประมาณเท่าไหร่
ฮะ
กว้างเท่าไหร่นี่
กว้างสิบเก้า
กว้างสิบเก้าเงาดิ เงายี่สิบแปดอู้ไงครับไง
ไงเนาะห้าร้อยตารางเมตรแต่สามมันมีเงิน
อู้ ถ้าบ่มีเมนหาร้อยกว่าเนาะ นี่ครับ สุดยอดครับพี่น้อง อนุโมทนาบุญน้ำกันด้วยครับเด้อนี่ครับแล้วแล้วครับนี่ นี่ครับอันนี้คือศาลาพักศพครับนะครับเป็น พระประธานนะครับ พี่น้องเขาซอยกันครับ ซอยรวมบุญซอยกัน ใต้เบิ่งมุมสูงขึ้นครับ ถือว่า <clears throat> เสร็จ พิธีครับ ตอนนี้ก็เทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทั้งหมดกะ สามสิบสามคิวครับ
โอ้กินข้าวกับปลาตาย
นี่ครับ แกงไก่แซ่บเนาะ
แกงไก่อาแม่ยายเจ๊กแกงให้ค่ะ
บ้าโอ้ยสะพอดอก
จ้า
แม่ครัวบ้านนุ่งเพิ่งกัน
ตำปนครบค่ะแม่ยายเจ๊กกระตาม
ต้มยำก็แม่ใหญ่ลีค่ะต้มยำ
ต้มยำก็ชวนรวมกันหลายๆคน
ขอบคุณแม่ครัวนะครับเด้อสุผู้สุคนผู้อยู่เบื้องหลังครับนี่ คนนี้กับข้าวกับน้ำให้สร้างให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้กินครับ
ใส่บริการใดเด้อค่ะเด้อ้
เว ยบ้านนุ่งเพิ่งกับแม่เขาละ
งามยังล่ะ
งามบ่งามบ่เห็นแล้วงามบ่
งามค่ะ
งามเนาะ เอองามอยู่นะ
สุดยอดสุดยอดงามค่ะงาม เอออันนี้มันม้วนเจอมามัน
จ้าเฮ้ย